สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนกฤตนะครับ เป็นคนพิการครึ่งท่อนล่างนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ซาเล้งพ่วงข้าง ที่เห็นแล้วต้อง บอกเลยต้องร้องว้าวเลยครับ ผมได้กระทำขึ้นมาเองนะครับคันนี้ก็ได้ ได้ประกอบขึ้นมาเองตัดสินใจตัดรถ นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการจะพาผมไปตลาดหรือไป รับลูกรับหลานนะครับ ก็เลยก็เลยคิดค้นที่จะ ประดิษฐ์ขึ้นมาที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกของคนพิการนะครับ ผมใช้วีลแชร์ตลอดเวลานะครับ ในการเดินทางก็ผมก็เลย ตัด แล้วก็มาทำเป็นสามล้อซาเล้งคันนี้ออกมาได้สวยมากนะครับ เห็นภาพนี่โอ้โห สวยสวยร้องสวยเลยนะเห็นแล้วจี๊ดจ๊าดเนี่ย คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆก็ยังพูดไม่เก่งนะครับ อาจจะมีสะดุดบ้างนะครับ พูดยังไม่คล่องนะครับ กำลัง เป็นคลิปแรกหัดทำ YouTube นะครับ ผมก็อยากจะ ฝาก ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์ให้ผมนะครับ อยากจะทำคลิป ให้พี่น้องได้รับชม และเพื่อนๆผู้พิการนะครับ ได้รับชม ว่า คนพิการคนหนึ่งออกสู่สังคม สังคมจะตอบรับเรายังไงนะครับ ผมก็อยากจะ ทำคลิป ให้ดูนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ